บทที่เรียนที่หนึ่ง หลักการเขียนและองค์ประกอบโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ สาระการเรียนรู้ในบทเรียนที่หนึ่งจะประกอบด้วย ความหมายของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ความหมายของภาษาคอมพิวเตอร์ ระดับของภาษาคอมพิวเตอร์ ลักษณะการทำงานของโปรแกรมแปลภาษา องค์ประกอบของโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรม ความหมายของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ หมายถึงชุดของคำสั่ง ที่เขียนขึ้นเพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่ต้องการ ส่วนการเขียนโปรแกรมหมายถึงการเขียนชุดคำสั่งด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาใดภาษาหนึ่ง เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามโปรแกรมที่เขียนขึ้น ภาษาคอมพิวเตอร์ หมายถึงภาษาใดๆ ที่ผู้ใช้งานใช้สื่อสารกับคอมพิวเตอร์หรือคอมพิวเตอร์ด้วยกัน แล้วคอมพิวเตอร์สามารถทำงานตามคำสั่งนั้นได้ คำนี้มักใช้เรียกแทนภาษาโปรแกรม แต่ความจริงภาษาโปรแกรมคือส่วนหนึ่ง ของภาษาคอมพิวเตอร์เท่านั้น และมีภาษาอื่นๆ ที่เป็นภาษาคอมพิวเตอร์เช่นกัน โปรแกรมภาษาที่นิยมใช้ในการเขียน เช่น ภาษา Java ภาษา ซี และภาษา Python ซึ่งแต่ละภาษาจะมีวิธีการเขียนที่คล้ายกัน แต่มีความซับซ้อนที่ต่างกัน ระดับของภาษาคอมพิวเตอร์จะมีอยู่ ห้า ระดับด้วยกัน หนึ่ง ภาษาเครื่อง Machine Language สอง ภาษาระดับต่ำ Low Level Language สาม ภาษาระดับสูง High Level Language สี่ ภาษาระดับสูงมาก Very High Level Language และ ห้า ภาษาธรรมชาติ Natural Language ลักษณะการทำงานของโปรแกรมแปลภาษา หนึ่ง Compiler เป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการแปลโปรแกรมที่เขียนด้วยภาษาระดับสูงที่เรียกกันว่า โปรแกรมต้นฉบับ Source Code Source Program ให้เป็นโปรแกรมภาษาเครื่องก่อนทำงานเสมอ โดยระหว่างขั้นตอนการแปลภาษานี้ Compiler จะทำการตรวจสอบไวยากรณ์ของภาษาเรียกว่า syntax ถ้ามีข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์ของภาษาเกิดขึ้น เรียกว่า syntax error ก็จะแจ้งให้ทราบ
คอยแนะนำตลอดวัน
ลักษณะการทำงานของโปรแกรมภาษาอีกอันหนึ่งก็คืออันที่สอง Interpreter เป็นรูปแบบการแปลภาษาในลักษณะบรรทัดต่อบรรทัด ในขณะโปรแกรมกำลังทำงาน Interpreter จะทำการแปลภาษาและประมวลผลทีละคำสั่ง ซึ่งแตกต่างจากการแปลภาษาแบบ Compiler ถ้าในระหว่างการแปลเกิดพบข้อผิดพลาดที่บรรทัดใดก็จะแสดงแจ้งเตือนให้ผู้เขียนโปรแกรมทราบทันที เพื่อให้ทำการแก้ไขถูกต้องก่อนแปลภาษาถัดไป องค์ประกอบของโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ส่วนหัวของโปรแกรม Header สอง ส่วนฟังก์ชันหลัก Function
เข้าใจเธอลองหยิบเลินพูดกี่คำแล้วยังได้ ช่วยให้ฉันค้นหาคำตอบที่ต้องการ
โครงสร้างและกระบวนการใช้โปรแกรมภาษาต่างๆ ตัวอย่างภาษา Java ภาษา ซี ภาษา Python อันนี้ทั้งสามอย่างให้ปริ้นหรือให้แสดงผลคำว่า Hello World ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนการวิเคราะห์ปัญหา Analysis the Problem ขั้นตอนที่สอง การออกแบบโปรแกรม Design โปรแกรม ขั้นตอนที่สาม การเขียนโปรแกรม Coding ขั้นตอนที่สี่ การตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม Testing and Debugging ขั้นตอนที่ห้า การทดสอบความถูกต้องของโปรแกรม Testing and Validating ขั้นตอนที่หก การทำเอกสารประกอบโปรแกรมโปรแกรม Documentation ขั้นตอนที่เจ็ด การบำรุงรักษาโปรแกรม Program Maintenance จบบทเรียนที่หนึ่ง หลักการเขียนและองค์ประกอบโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทั้ง ทำแบบฝึกหัดท้ายบท และฝึกปฏิบัติในกิจกรรมและใบงานด้วยนะครับ
กับครูจะช่วยฉันไป